ວ້າວ ໂອ້ຍ. ຖ່າຍຢູ່ນີ້ບໍ? ຖ່າຍຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຢືນຢູ່ນີ້ ຢືນຢູ່ນີ້. ນີ້ມາຢືນທາງນີ້. ເອີ ຢືນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ມອດ ຢືນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ຍິ້ມ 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 ຫັນມາ. ມອດ ຫັນມາ ເຮັດແບບນີ້. ເຮ້ ເອີ ຍິ້ມ ຍິ້ມ ເຢ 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 ເວົ້າເຢດູ ເຢ. ເຮັດສອງນິ້ວ ສອງນິ້ວ. ເອີ ຖ່າຍໃກ້ໆ ຖ່າຍໃກ້ໆ ຫັນມາ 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 ໂປຣໂມດ ຫັນມາ ຫັ້ນນາ ກຳລັງງາມ. ຫາໃສ? ສວນໃຜນີ້? ແມ່ນສວນໂປຣໂມດຢູ່ບໍ່? ຜູ້ຍ່າງໄປ. ເອີ ຍ່າງໄປຢູ່ນີ້. ເອົາ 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 ໂອ້ຍ ຢ່າຢຽບໄດ໋ ຢ່າຢຽບ. ໂອ້ ໂທ້ ໂທ້ ຫັນມາ ເອີ ຫັນມາ ຫັນມາ ນີ້ສວຍ ສວຍ. ໂປຣໂມດຫັນມາເລັວ. ດອກໄມ້ຕາຍແລ້ວ. <laughs> ຫັນມາໂປຣໂມດ. ເຮີ້ຍ ອີຫຍັງນີ້? ໂອ້ ສວຍຈັງເລີຍ. ເຮີ້ຍ ເອົາ ຢ່າເກັບໄປ ເກັບບໍ່ເປັນ ມັນບໍ່ໄດ້ເກັບແບບນັ້ນ. ຢຽບ ຢຽບ. ນີ້ຍ່າງຂຶ້ນມານີ້ ເບິ່ງຊິ ເອົາ ເອີ້ນດູ ຍ່າງຕົງໄປເລີຍ. ຫັ້ນ ຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເກັບ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນໂຕນີ້ນະ. ຈັ່ງແມ່ນເກັບເປັນ ເລັບເພິ່ນກະ ໂອ້ຍ
ເກັບເປັນຫັ້ນແຫຼະ
ເກັບເປັນຫັ້ນແຫຼະ. ຢ່າແລ່ນປາຕີ້. ຖ່າຍຮູບ ບັດນີ້ຖ່າຍຮູບ. ໃສ່ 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 ຢ່າເກັບຕິ ຫັນມາ ຫັນມານະແໝ ໂປຣໂມດ. ເອົາໃໝ່ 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 ຫັນມາໃໝ່ ແລ້ວກະຈຶ້ງໄວ້ຕິ ມັນກໍຖ່າຍບໍ່ທັນແຫຼະ.
ເອົາໄປທາງໃດລະ?
ຫັ້ນເດ ຜູ້ຍ່າງຕົງໄປແລ້ວກໍອ້ອມຂຶ້ນມາ ແມ່ນບໍ່ລະ? ຊິໄປທາງໃດ? ເອົ້າ ຢ່າເກັບ ເຂົາເກັບແລ້ວທາງນີ້ນັ້ນນະ. ເບິ່ງນີ້ ເອົ້າ ເກັບເປັນ ມັນເກັບເປັນອີກ ເບິ່ງນີ້ກວ່າ. ເອົ້າ ອຸ້ຍ ມີ ອຸ້ຍ ດູຊິ ສວຍມາກເລີຍ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ.
อ้าว ไปไหนแล้ว ว้าว โอ้ย
บ๊ายบาย
เดินและเดิน ถ่ายเนี่ย มันเหยียบไปเบิดเบิ่ง
นั่นก็อย่าเหยียบลูกย่างล่อออกผู้ไปผู้ เบิ่งนั่นก็ดอกไม้อะ
ดอกไหมดอกเอ้ย
ไม่เอา
ไม่เกาะ
ไม่เกาะ เลย
โอ้ย จะเป็นภาพบุก เห็นว่าตัวน้อยกะ
ฮอดแล้ว เออ นั่นแหละ
หั่นน่ะ ปะโถ
เจ้าคือบ่ถือคู่น้อยมานำ
คือบ่ไปซ่องนี่สามมันก็ตันกันแหละ
ผู้ไปทางผู้ ไปทางมืออีผู้ ซ่องไป พาน้องไปเอาคู่น้อยนะลูก
มันเก็บเป็นบ่
น้อยๆนะ
ใส่คู่นะ เจ้าฮู้จักอยู่บ่ล่ะ
จัก
ไปเอาไปซะ
ปานโต
เป็นหยัง
หลายจังวะ
เป็นหยังหลายนะ อย่าไปทางนั้นติ มาพี้ มันสิไปเหยียบแล้ว ฮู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  ลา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  ไปเอาคู่นั่น เก็บอยู่บ่ดอกไม้นะ เอาขึ้นไปทางนั้นบัดนี้ เออ เอาไป ฮะ อุ้ย มะขามน้อย ว้าว อยาก กินบ่ นี่ พ่อมดนี่ กินอยู่บ่ คนละครึ่ง นี่จะเอาตัวนี้ซะ หอมแฮง จ้ำแจ่วได้เนาะ
จ้ำแจ่ว
<laughs> คู่เขียวหน่อย คู่เขียวหน่อย
ถูกเขียวเนาะ
เดี๋ยวไปอยู่ไหน
ถูกเด็ก ถูกเด็ก โอ้ย
บ่แม่นมันใหญ่โพดน่ะ
เอา
มันดอกไม้นี่มั้งฮะ ฮะ ใส่ พี่โม
ฮะ
ผู้ เอา ทางเก่าแก้ว
ทางแกะ โอ้ทางแกะบ่
โอ้ยเฮียเฮียป้าเกือบเฮีย เอาไปทางไหน เดี๋ยวเห็นเฮียเด้อ ไปกินได้ไหมมะขามนะ เอ้า เอ้า
เธอ
ไป โอ้ยมีใหญ่เอ้ย คือบลงนี่ เอาย่างลงหน่อยแม่ มาพี่ <laughs> ไม่ใช่ บ่มีมันบ่แม่นนั่นน่ะ นี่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 มอดนี่ นี่ตัวนี้ นี่อันดำๆนี่ นี่นี่เก็บนี่ เอาตรง โอ้ เก็บเป็นอีกอ๋อเก่งอ่ะ เออได้อยู่ มันเบิดยังเอาให้เบิดบ่แม่นตอนน่ะเอาแต่ตัวนี้เอาให้เบิดนี่ยังเหลืออยู่ เออเอา โอเคเบิดแล้วเออไปมองอื่น นี่นี่เบิกมองโอ้ยเหยียบไปเบิดละนี่นี่ตัวนี้ นี่ ไม่ตัวนี้ เอา ตรงเอาคู่ตรง เอาคู่ตรงนะแม่เหียไปเร็วหมด เอามาเอาคู่มา เออนี่แหละ บ่เห็น โอเคไป
ปลาติงโต
<laughs> ปลาติงโตหยัง มันบ่มีต้นนี้นะ ย่างน่ะไหม เห็นหยังนะ อย่าเหยียบพัก ปลูกหยังนี่นะ ปลูกหยังนี่
ปลูกผัก
ผักหยังเลยอ่ะ พี่อยู่พี่มักหลายๆหนึ่งหมองนี่นะ
เอา
อย่าซูนแฮง นี่ เอา
โอ้โห นี่บ่
เอาคู่โต้งก่อน มันสิเหี่ย เอาเฮ็ด เออ นี่ นี่ ตัวนี้นำ นี่ นี่ เดี๋ยว มันมีอีกอยู่
ไม่เอา
นี่ นี่ ตัวนี้
โอ้ บ่ได้
เบิดบ่ มีอีก มีอีก นี่ตัวนี้ นี่ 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 เอ้า มีอีก นี่ ตัวนี้ก็มีเด้อ เบิดย่างเลยมึงอย่างนี้นะ
นี่วะ
เออ นั่นแหละ เอาคู่ไป
ต้นนี้บ่ ต้นนี้ล่ะ
ใส่เบิ่งดู มีอีกแน่ๆ นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ดำแล้วอะ
นี่ดำ โอ้ย บ่ได้
เบิดบ่ นี่ อันนี้ยังเอาบ่เบิดเลยตัวนี้ หรือมันเหี่ยเบิดบ่ โอ้ย มันเหี่ยเบิดแล้วผู้ นี่ตัวนี้ นี่บ่มีจ้ะน่ะ มันเหี่ยเบิดแล้วพ่อมอด ห่าน
บ่ได้
นี่ตัวนี้ นี่ นี่
โอ้ ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวเด้อ อย่าเพิ่งไป หาอีกก่อน เอาเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
โอเค โปรโมท ทางนี้ก็มีได คือบ่เอาซะ พี่บานอยู่พี่ อันนี้นะคะ เขาเอาแบบนี้ไป ทำไม่โฟกัสให้เลย พี่มด เอา ต้นน้อยอย่าเพิ่งเอา มันบ่มีเหรอวะ นี่เด้ต้นนี้นะ นี่ต้นน้อยนี่
เนี่ย
ให้ลงขู่ได้เหียเบิดเบิ่งเหียเหียเบิดแหละ
ปะ
นี่ต้นนี้ นี่ ให้ถือคู่แน่ เก็บก็เป็นแบบนี้ป้าดทุโอ้ต้นนี้มีสองอันเลย
โอ้
นี่เอาตัวนี้ก่อนมาจังบ่เหีย เออ ตัวนี้อยู่นี่อ่ะ โอ้โถเก่งเว้ย โอ้ตัวนี้แห้งหลาย
ไม่เอา
ใกล้กันเลยนี่
ไม่เอา
นี่เด้สองต้นนี่บ่เห็นบ่
เห็น
<laughs>
เป็นบ้า
เป็นบ้า
โอเคไหนกบใหม่วะ
กระเบื้องน้ำไหนกว่ามันเหี่ยไปแหละเบื้องนี่ทั้งหม่องอันหม่องในกางเกงนะเหี่ยไปแล้วหมด นี่ดอกนี่ นี่ดอกนี่ เออ
นี่
เอาเบิดหรือยังมันยังบ่เบิด โอ้ เอาแม่ดอกนั่นน่ะ อันนี้เป็นยังวะเฮ้ยนี่ก็เป็นอยู่
หมดแล้ว
นี่
นี่
เอ้าหล่นเบิด
ยังบนเลย
พี่โฟโมด พี่มาเก็บพี่ อุ้ยอันนี้แบบบานสวย นี่ต้นนี้เอาให้เบิด โอ้ยหน้าทางหน้าดิ
นี่
เออเอา
มาแห้งหลาย
เอาให้เบิดนี่ต้นไหนยังบ่เบิดเลย
นี่
ฮันเดยังบ่ได้เบิดอยู่สองต้นผู้หนน่ะ ฮันเดนี่
เอ๊ะ
นี่น่ะ
นี่
ต้นนี้นั่น โอ้ยหัวต่ำนี่ โอ้ยเหี่ยเบิดหมด นี่
เออ บาดตัว เบิ่งเด้อ
เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง
โอ้ยเกือบลง
<laughs>
โอ้ โคปาก
มันปากมือเด้อ เจ้าย่านอยู่บ่มันปากมือนะ หึ บ่
โอ้ยเกือบลง
คือเห็ดซ่าแท้ สิไปใส่
อี
คือบ่เก็บให้เบิร์ดซ่า คือบ่เก็บให้เบิร์ด
ไปนู้น
พาไปโลด
จะเหยียบผักดู
บ่ได้เหยียบบ่แม่นผัก
อีฮัก
ผักหรือดอกไม้เอาดีๆ โอ้ย แซงข่อย คือบ่เก็บมีอยู่นะ เมื่อยแล้วบ่
โอ้ย
เมื่อยเพียงไปไปไปผูไป ไปหม่องหลายๆผู อย่าเหยียบมาแม่นยังนี่นะปลูกยังนี่ ปลูกยังนี่นะ
ปลูกผัก
มักพริกอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
มีปักพริก มีหมักหยิบหน่อย
ป้าคืนอุ้ยมักพริกออกดอกตัวนี้นะ มีหญ้าน้ำลกหญ้าได้ไหม บ่มีหอน้ำ ป้า เอา ย่าเออลกเลยอ่ะ โอ้โท ทีมหญ้านะ
ไม่แน่นอน แน่นอน
ตายแล้วต้นนั้นนะ มักพริกตาย ป้าแบบนี้
พี่ตาดะปะ
อู้ดูสิ
ดูดิ
แดดกำลังส่องมาไปถ่ายรูปกันน่ะ
ปะ
ปะ
ดูกัน
ถ่ายรูปกันน่ะ ระวังล้มนะดอกไม้หกนะ นี่เดินไปทางนี้นี่ไปทางนี้ ไปทางนี้แหละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางนี้เลยนี่ เอาเลี้ยวหน่อยหัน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  เลี้ยวนะแม่สิพาไปถ่ายรูปนี่ผูไปหมุนลงมาไปทางไหน เลี้ยวนะแม่ บออามาสะ
บอ
ผู้ย่างไปผู้ นี่ไปทางนี้เออเลี้ยวไปนี่ ย่างเออ หันมาแบบนี้หันมา หันมา โปรโมทหันมา อุ้ยเนาะ เออแบบนั้นแหละ เออเก็บเก็บเออนั่นแหละเก็บเก็บ หูจักเว้ยหูจัก เก่งว่ะ เป็นยัง ปะเบิดยัง
เก็บ
นี่เด้บอกอุ้ยดอกนี่นะ เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
ไปแล้ว
ไปเดิน อู้ดอกนี่นะ นี่
โอ้ยกบหาลม โอ้ยกบหาลม โอ้ยกบหาลม
ว่าหยัง
เฮ็ดหยัง
ว่าหยังเมื่อกี้เนี่ย
หยัง
ก็ถ่ายรูปเจ้าไง นี่ดอกนี่ เอามาสิเก็บมัน
ไปเฮ็ดเอง
ให้แม่ไปอ่านอื่นใส่ไปขอเก็บเลยนะ ย่างไปก็เจอแล้วนี่ เบิ่งสิเอาให้เก็บนี่
ดัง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 
นี่ดอกนี่
ตาหยาหยาหยา นี่
เออนั่นละนั่นละ เมื่อยเหรอ
ไง
เอาเฮีย ผีเบิ้ง ผูบักหลาย
ตังไหนลุง ตังไหนตังไหน
พูดอะไรนะครับ พูดอะไรครับ ฝั่งทางนี้ก็คือบุเก็บซะ ผีมดอ่ะนี่ เห็นยังไงนะโอ้สวยอ่ะแอบสวย อะ
แม่บอกมึ
ฮะ
งถ่ายรูป
<laughs> ถ่ายรูปอ่ะ มันบอกงามแล้วมันอันนั้นเลยทางนี้นะ แต่เก็บนะแม่มีแต่หมองให้เก็บเลยนี่นะ บักลายนะ
ไงกินดึง
อู้ไม่แต่
จะนั่ง ว้าว
ว้าวว้าวว้าวดู
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
หลายเลยมองนี่นะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ได้ก็
พี่อยู่พี่ นี่ทางนี้นี่ดอกนี่ อย่าเพิ่งเขายังบ่ได้อันนั้น มันสีเหี้ยหนนะ
โอ้ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยที่ลำพูสีดำ
สีดำตี้อันนี้
สีเหลืองสีเหลือง
ใส่สีชมพูนะ ใส่
สีเหลืองสีดู
ดอกไม้สีหยัง
สีเหลือง
สีหยัง
สีเหลือง
มีสีหยังอีก
มีถือสีเหลือง
สีชมพูกับสีขาว
กับสีเหลืองกับสี
สีเหลืองไม่มี มีเกสรมัน
เหลือง มีกับสีเหลืองหมดแล้ว
ยังพี่คอยเก็บบักหลายหนึ่ง
ปักหลายหนึ่ง
เอามาคู่นะ
บ่
เอาสิมาบ่หยัง
อ่ะ
ถือไว้คอยสิเก็บ โอ้ยเบิดแล้ว ไปบัดนี้ไป ไปทางพี่ มาทางนี้ มาทางนี้ อู้ย ฮันน่าอุ้ย ยัง
บวบบวบบวบ
<laughs> ลองดู ชิดกระซิบในหัวบัวบัวรอดไหม
บวบบวบบวบ
เฮ้ยอยู่ในดงดอกไม้สวยมากเลยจ้า
ปลาถู
ปลาถูยัง เสียงอย่างเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ มันเป็นอะไรดีนั่นนะ
มันเป็นสีดวง
ผู้ย่างไปทางหน้าผู้
นี่
บ่แม่นซ้ำ มันยังบ่เป็นนะ
นั่งแบบเป็น
เออ สวยว่ะ ดอกไม้สวยว่ะ พี่บักลายอู้พี่
นักหลายหนึ่งบอก โอ้
ถ่าแน่คอยเก็บก่อน ถ่าแน่
เอื้อยนะบ่ลูก
ตอนไหนจะได้ไปเนาะ เก็บดอกไม้ยั่วๆ มามาสิเก็บนี่ ปิดคลิปนี่อะ ฮาน่าอย่าเพิ่งแล่นตี
ไปไปเก็บไปไปเข้าร่องนี่เข้าร่องนี่น้ำเอื้อยไป
บ่ไปน้ำเลยเด้อ
ตาตรงตก
เขาเก็บแล้วสิมาเก็บน้ำหลังเพียงบ่แม่นั่นน่ะ
ไปเข้าร่องนะไปข้างหลังไป
อันนี้
ไอ้ บาย
บายบายคลิปก่อนเศร้าเลยเมื่อยเลย
บาย
บายบาย บายบายเดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยัง
น้ำลาย
บายบายดู เอาเร็ว1 แมตช์เลย อุ้ย ไปป้าได้สะ บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ไปละ เอากดผิด